สวัสดีปี สองพันยี่สิบห้า ครับไอ้เหี้ย สองพันยี่สิบสี่ หนักหนามากกู อันดับที่ สิบ ครับยูเรนัสจริงๆก่อนหน้านี้ผมมีอันดับที่ชอบอยู่ในใจอยู่แล้วนะครับผมนั่นคือ Chinatown แต่ว่าแม่งผมมีโอกาสได้เพิ่งมาได้ดูยูเรนัสทาง Netflix ล่าสุดแล้วก็รู้สึกว่า ไอ้เชี่ยแม่งมาว่ะ มันก็เลยมาอยู่อันดับที่ สิบ ไปโดยปริยาย ใช่ครับ ผมชอบมากๆ และนี่คือคลิป สิบ หนังที่ผมโคตรชอบในปี สองพันยี่สิบสี่ อันดับที่ เก้า เทอม สาม หนังไม่ได้ perfect ครับ แต่กูดูแล้วแม่งสนุกสัตว์ อันดับที่ แปด ครับ Operation Undead เป็นไงเรียกชื่ออังกฤษด้วย หนังเรื่องนี้ครับผม เอ่อ เป็นแนวเรียกอะไรดี Horror Action แล้วกันมั้ง เป็นหนังที่แม่งแหวกขนบหนังซอมบี้สัตว์เลยนะ แล้วคือตัวผมเนี่ย ว้าวในทุกๆอย่างที่แม่งเกิดขึ้นในนี้ คือกูไม่คาดคิดว่ามันจะเกิดขึ้นฮะเหี้ยแม่งแค่ซอมบี้มีหัวจิตหัวใจกูก็อึ้งเลยไอ้สัตว์แม่งมีฐานทัพมีเหี้ยอีกกูว่าเดี๋ยวมันจะต้องสร้างเมืองกันแน่เลยอนาคตอะฉากเศร้าก็เศร้าฉากถุย ฉากเศร้าก็เศร้าฉากแอคชั่นก็มันนะ เออก็สนุกดีอะน่าเสียดายที่แม่งหนังน่าจะเจ๊งไปอันดับที่เจ็ดครับอนงคือหนังที่กูดูในโรงไปสี่รอบฮะ เออแล้วก็มาต่อใน Netflix อีกหนึ่งรอบครับ เพราะว่าตัวหนังเนี่ยมันไม่เครียดดูซ้ำได้หลายรอบเลยนะ ดูตอนทำงานก็ได้เรื่องนี้ อันดับที่หก Bangkok Breaking ฝ่านรกเมืองเทวดา มันจบอันดับที่ห้าครับวิมานหนาม คือถ้ากูไม่เอาเรื่องนี้เข้ามาเนี่ยกูคงโดนด่านะครับผม มันคือหนังที่โคตรเจ๋งนะครับผม ได้ทั้ง Entertainment Service แล้วก็เป็นงานศิลปะที่ผมมองว่าไอ้เหี้ยเรื่องนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่แบบไอ้เหี้ยงดงามสัสๆเลย ชอบฮะชอบ อันดับที่สี่ครับ หลานม่ายังอยู่ในหัวใจเก็บไว้ทุกภาพจำเลยนะเรื่องนี้ มีความสุขครับ แล้วก็งดงามประทับใจมากๆนะครับผมสำหรับหนังเรื่องนี้ รักครับรักหนังเรื่องนี้มากๆนะครับ ตอนนี้ก็ไปถึงออสการ์ก็เจ๋งนะครับผมแล้วก็ขอให้ผ่านเข้ารอบถัดๆไปเรื่อยๆนะครับ อันดับที่สามครับ ธี่หยดสองอ่ามันมันมันบันเทิงนะครับผม <laughs> สนุกสัตว์เลยเป็นหนังที่ผมซึมซับคำว่าสนุกมากที่สุดในปีนี้เลยนะ สนุกถ้าใช้คำว่าสนุกและบันเทิงนะ เรื่องนี้บันเทิงที่สุดละ เออ มีในโรงอยู่ตอนนี้ก็ไปดูกันนะครับผมก็โอ้ยมันแล้วก็ฮาด้วย เออขำคิกคักคิกคักด้วยกู ตอนท้ายก็ประทับใจ อันดับที่สองครับ วัยหนุ่ม สองห้าสี่สี่ คือหนังที่เรียวมากๆครับ แล้วก็โหดดิบแล้วก็เถื่อนนะครับผมเป็นหนังแบบดิบแบบมีกลิ่นอายของกลิ่นตัวผู้ชายเต็มไปหมดนะครับผมแล้วก็เป็นหนังที่ หดหู่มีความสุข อบอวลอยู่ในนั้นครับ ผมแนะนำเรื่องนี้เข้มมากๆ ไปดูกันนะ เออ ดีอันดับที่หนึ่งครับ นี่คือหนัง masterpiece ของปีนี้ที่ดึงหัวใจกูไปได้อย่างเต็มที่ครับ นี่คือหนังที่ perfect และสมบูรณ์แบบที่สุดที่กูเคยเจอมาครับ นี่คือหนังที่โคตรสนุกและโคตรมันครับ The Seed คู่หูก้องโลกครับ
ฉันมาจากดินแดนที่มีชื่อว่า Dreamland เพื่อมาเตือนชาวโลกให้รู้ว่า ถ้าไม่รีบแก้ไขนิสัยแย่ๆ โลกถึงกาลวิบัติแน่ เฮ้ย
แล้วคุณจะได้ทุกสิ่งทุกอย่างอย่างที่คุณต้องการ
รู้ยังทำไมกูถึงชอบ